แท้แด แท้แดนางจ้อยสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้ากรุงเทพชานเมืองทำไมมีรถตลาดสี่มุมเมืองเยอะจังเลยคลิปนี้มีคำตอบค่ะที่มาที่ไปของรถตลาด ตลาดสี่มุมเมืองใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
โซนลาดกับโซนลาดกระบังแต่โซนแถวประเวศน่ะมีแต่ผักกับผลไม้เยอะมาก นับว่าเป็นอาชีพอิสระหาเงินง่ายรายได้ดีนะคะทุกคนแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความอดทนสูงอดทนอะไรบ้างอดหลับอดนอน <laughs> ต้องตื่นแต่เช้าไปตลาดสี่มุมเมืองต้องจัดเรียงกับข้าวจัดเรียงผลไม้นี่แหละค่ะปัจจุบันนี้รถเร่สี่มุมเมืองนี่เยอะเยอะในเขตกรุงเทพปริมณฑลเพื่อนๆที่รับชมเคยเห็นคลิปรถตลาดสี่มุมเมืองนางจ้อยแล้วเนาะ เยอะแยะโอนต้นเอ็นเต้นผักแหม <laughs> พี่น้องจ๋าเพื่อนๆจ๋านางจ้อยมาอยู่กรุงเทพก็นานแล้วนะรถตลาดสี่มุมเมืองเยอะจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่โน้นเนี่ยค่ะนางจ้อยก็สิขอเท้าความไปเมื่อสามปีสี่ปีหลังหนุนละเด้อช่วงที่กรุงเทพเขาล็อกเมืองล็อกดาวน์ช่วงนั้นนะตลาดสดก็ไม่มีคนเดินไม่มีใครซื้อของเลยจะทำยังไงดีล่ะจึงได้มีจุดเริ่มต้นเครือข่ายรถเร่สี่มุมเมืองขึ้นมาเดิมทีนะทุกคนรถกับข้าวก็มีปกติอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันมีจำนวนน้อยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บจึงได้เกิดอาชีพใหม่เครือข่ายรถเร่จากสี่มุมเมืองนี่แหละค่ะเพิ่มจำนวนเกือบพันคันวิ่งทั่วกรุงเทพปริมณฑลเลยนะทุกคนเครือข่ายรถเร่จากสี่มุมเมือง ก็มีณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนเดิมก็ยังมีขับขายอยู่เหมือนเดิมยังที่นางจ้อยส่งคลิปทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นในคลิปตลาดสี่มุมเมืองนั่นแหละนับว่าเป็นอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นช่วงวิกฤตของประเทศไทยเรานะคะเครือข่ายรถเร่จากสี่มุมเมืองถึงได้ถือกำเนิดมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะและก็ยังมีขับทั่วทุกกรุงเทพปริมณฑลเลยนะคะใครอยู่โซนกรุงเทพแถวไหนเจอรถกับข้าวรถตลาดแบบนี้บ้างคะใครที่ปัดมาเจอคลิปนี้อาจจะเห็นแรงบันดาลใจในการเสาะหาอาชีพใหม่ๆให้ตัวเองได้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะอาชีพนี้หาเงินง่ายรายได้ดีแม่ค้าเพื่อนได้กล่าวไว้เด้อค่ะแต่ว่าต้องแลกมาด้วยการอดหลับอดนอนเด้อค่ะ ผลไม้ต่างประเทศ อู้ยองุ่นเขียวองุ่นม่วงแอปเปิ้ล กล้วยไข่